สวัสดีครับพวกผมใน minecraft pe gamer นะครับวันนี้ผมจะมาสอนตั้ง channel หน้าปกยูทูบของคุณนะครับ ก็มาเลยครับมาตั้งเลยครับ ก็มี Google Plus ก่อนครับก็กดเข้าไปเลยครับ เมื่อคุณกดเข้ามานะครับ คุณอ่าเมื่อคุณกดเข้าไปเลยนะครับ คุณจะเห็นตรงนี้ เฮ้ยไม่ต้องเลื่อนตรงไหนครับ ตรงนี้นะเห็นนะเห็นไหมครับ ตรงนี้นะก็แตะไปนะครับ แตะที่รูป คุณก็มากดที่สามปุ่มคล้ายๆข้างๆปุ่มโฮมครับ แตะไปแล้วก็มาดูที่ แก้ไขรูปโปรไฟล์นะครับ แตะไปแล้วก็รูปภาพของคุณนะครับ ที่ไปโหลดมาจากไหน โหลดมาจากไหนก็ได้นะฮะก็ สมมติผมเอาภาพ Minecraft ก็แตะไปนะครับ ก็กดเลือกครับ ก็จะทำการตั้งค่ารูปโปรไฟล์นะครับ มันก็จะตั้งออกมาเป็นรูปแล้วนะครับ แล้วก็วิธีการตั้งรูปหน้าปก จะเห็นนะตรงเนี้ยเห็นนะตรงนี้เป็นรูปหน้าปก กด แก้ไขรูปหน้าปกนะแล้วก็รูปภาพของคุณนะครับ เลือกไปเลย อีกแล้วนะ what the fuck นะ ก็ เลือกไปเลยครับ ภาพใหญ่ๆนะครับ ที่ไปไปโหลดมาในภาพใหญ่ ๆ มากครับ ต้องใหญ่เท่านั้นนะใหญ่มากๆเลยนะ ก็ตั้งไปเลยครับ ไปเลยครับ ตั้งส่วนแก้ไขชื่อก็เหมือนเดิมครับ กดแก้ไขชื่อ นะแต่แก้ไขชื่อก็ของผมแม่ครับ pe gamer ของคุณจะแล้วแต่นะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอทำการจบคลิปเพียงเท่านี้ กดไลค์ and subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ